โดนแล้วเกม ไปแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับโอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ มายิงปลาบนบกอีกแล้วครับวันนี้นี่มากับน้องเกมน้องเกม
ครับ
เกมอยากมาลองดู
<laughs> ยิงปลาใหญ่
พามาลองยิงปลาช่อนครับวันนี้อ๋อสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับวันนี้คลิปแรกของปีใหม่เลยที่ถ่ายคลิปวันนี้วันที่สี่มกราคม อ่าเดี๋ยวเรา มายิงบกกันนะครับวันนี้ ลูกดอกยิงปลานะครับ ของเกมทำมาให้หนึ่งโหล ใครสนใจก็สั่งได้จักบาทวะ
ไม่ใช่กี่บาท <laughs> ไม่รู้ทำใช้เอง
<laughs> ทำใช้เองวะสัน ไม่ได้ขายวะสัน ลูกสี่มิลนะครับยาวสี่สิบ
สี่สิบเซน
ห้าสี่สิบเซน
สี่สิบเซน
อ่าเดี๋ยววันนี้ลองดูเพราะว่าลูกผมขาดไปแล้วเมื่อวาน จัดไปพี่น้องหมายเดิมนี่แหละนี่ ต้น ไอ้ มะขามเทศนี่แหละ วันนี้น้ำมัน ไม่ใสแล้วพี่น้อง <coughs> น้ำมันเชิงออก เหมือนน้ำเสีย ดำๆไปแล้ว คอยติดตามรับชมกันนะครับ ขึ้นมาถึงก็ไอช่อนน้อยเลยลอยอยู่นั่นเลย โอเคคอยติดตามรับชมกันนะ มันจะเจอปลาหรือเปล่าวันนี้ โดนแล้วเกม ไปแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับโอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ <laughs> สวยอยู่ไม่รู้โดนยังไงไม่รู้เนี่ย เอาเหี้ยกินติดกิ่งไม้อีกแล้ว เออโดนหัวอยู่พี่น้อง น่าจะไม่หลุด น่าจะไซส์ สวยอยู่ครับไซส์สวยอยู่ ฮะ ไซโลเหมือนกันเด้อเนี่ยอย่าหาว่าเด้อ เข้าแบบนี้น่าจะไม่หลุดแล้วแหละ บานหัวเลย มาแล้วครับลูกดอกเกมครับ อ๋ออย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้ออย่าดิ้นเด้อ มันคือดิ้นคักแท้มึงยันมันขาดเด้อ ลงไปเอาดีกว่ามั้งเกม เอาไงดีวะ เฮ้ หลุดนะหลุดนะ เงี้ยงมันหลุดนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยเนาะ เงี้ยงมันก็ไม่ นั่นนะ เอาไงดีวะ ย่ามหลุดวะ หลุดไปรอบนึงแล้วตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาตรงนี้ ใกล้หน่อย ไซโลครับไอช่อนไซโลครับ คนจะตกน้ำไหมครับ <laughs> แต่คนจะตกน้ำไหมครับ ฮะ ดึงขึ้นนี่แหละ เห็นตัวเดียวนี่แหละขึ้นมานี่แหละตัวใหญ่นะ ตรงนั้นก็ เห็นแต่ตัวน้อย ได้แล้วเนี่ย เออเกมก็ได้ตัวนึงนะครับ เนี่ยโอ้ นี่เกม ใครสวยอยู่ วันปักเลย เอาแล้วคุณจะไปยังไงวะเนี่ย ตกน้ำจะโอ้ โอ้ โอ้ขาสั่นหมดแล้ว <laughs> เกือบตกน้ำ อย่าดิ้นเด้อ ลูกพ่อ โอเคพี่น้องหมานแล้วครับบาทแรกก็หมานแล้วครับ เกมก็ได้ตัวหนึ่งครับ มา วันนี้เอาที่ร้อยปลามาด้วย <laughs> ปกติไม่มีที่ร้อยปลานะ วันนี้เอา ที่ร้อยปลายิงปลานี่แหละมา มาร้อยไว้ เสียบเข้าไป โอเค เรียบร้อยครับเสร็จเราครับจนได้ ตอนแรกบ่นกับน้องเกมอยู่ว่าปลาไม่ขึ้น เห็นปลาใหญ่เลย พอหันไปโอ้โหขึ้นอยู่ข้างๆนี่เลย โอเคพี่น้องหมานละมือนี้ นึกว่าจะพาน้องเกมมาเหี้ยว อ่ะ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ ใสสวยครับ ใสโลครับตัวนี้ จัดไปมันมันพี่น้อง เกมก็ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ คอยติดตามรับชมไปเรื่อยๆพี่น้อง นั่งดูสักพักถ้ามันไม่ขึ้นปลาไม่ขึ้นเดี๋ยวหาย้ายใหม่ใหม่ <laughs> พาเกม คนละรุ่นเลย อันนี้ช่อนไซโลกว่าโลนิดๆเนี่ยตัวนี้ น่าจะประมาณโล สองขีดประมาณนี้แหละ ไม่ถึงโลครึ่ง ได้คนละตัวนะครับเดี๋ยวผมไปส่งของก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำแข็งใส่ถังใส่ปลาด้วย เดี๋ยวปลามันจะเน่า <laughs> จัดไปพี่น้อง เลาะหาไม้ เจอคลองนี้ครับ ขึ้นต้นทำฉา ให้พี่น้องดูปลาช่อนนะครับ ตรง ไม้ตรงนั้นนะ บนไม้หน่อยนึง ไม่รู้เห็นกันแล้ว มันจะไซโลครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะ ปลาช่อนมันหันหน้าให้นะครับ รอมันขึ้น รอมันจิบน้ำ ตกต่ำ บ่ฮอดป่าจ้อยพี่น้อง ปืนมันตกต่ำยิงไกลตกต่ำเฉยเลย เหี้ยวดิพี่น้อง <laughs> เกมขึ้นอยู่บนนู่น ตอนแรกผมยิงอันนี้ ไม่โดน เดี๋ยวรอไอ้เกมขึ้นดูเดี๋ยวผมสายเลาะ หาเลาะดูก่อน ไม้สวยนะหน้าตกไอช่อนนะ อุ่นนะตัวใหญ่อะโคนะ พี่น้องเอ้ยอยู่นะ เฮ้ยจังไดยิงมันวะ ทั่วโดนหมดเนาะ โอ้ยพี่บ่ถือว่ะ พี่บอกว่า โอ้ยเบื่ออีกแล้วพี่น้องเลย โคตรใหญ่อะ เอ๊ะมือนี้ยิงปะบ่คือว่ะ ผลงานเกมครับ <laughs> ลำชักเกอร์ครับโอ้โหนึกว่าไอ้ดกเห็นขึ้นมาปุ๊บยิงเลย โอ้โหชักเกอร์ใหญ่ผัดเผ็ดเลย แล้วก็ไอช่อนตัวนึงครับ
ครึ่งโลได้เยอะ
เออตัวนี้สวยอยู่ เจ็ดแปดประมาณเจ็ดขีด ตัวนี้ โอ้ชักเกอร์ตัวนี้โลกว่า
เดี๋ยวกำลังขึ้นเกี่ยวปลาดุก
<laughs> ยัง มันขาดของผม ตาย บ่เลีย โอ้ ปลาคอปลาคอ ตกไปซะวะ หมุนติ้วเลย โดนไหนมัน ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ติดงาไม้นี่พอดีพอดักเนาะ แน่นอน ความสามารถพิเศษ รอขายก่อนเนี่ย อืม นี่ โอ้กล้วยได้โต ปลาคอปลาคอ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ขีด ดูผลงานวันนี้นะครับยิงบกอย่างเดียวนะครับวันนี้ ปลาช่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัว พลาดปลาช่อนใหญ่ไปสาม ยิงปลาช่อนใหญ่ไปสี่ตัวได้ตัวเดียว เกมได้ยิงไหมช่อนใหญ่ เจอป่ะ
อืมไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยอ่ะ
อืมไม่เจอตัวเลย
<laughs> เกมได้แต่ตัวเล็กนี่ ไซส์ประมาณเจ็ดแปดขีด แล้วก็ปลาช่อนน้อยนี่ ผมได้สองตัววันนี้นี่นี่อันนี้เกมยิง <laughs> ยิงปลาชักเกอร์ทันไม่ธรรมดา โอ้โห สุดยอดตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละเนื้อมันอร่อยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปผัดเผ็ดได้จานหนึ่งพอดีเนี่ย ยอดพี่น้อง เป็นไงบ้าง มายิงปลาวันนี้ไม่เจอของใหญ่เลยเนาะ
ไม่เจอของใหญ่เลยเจอแต่
สามาแต่ไกล <laughs> ไม่ได้ดำน้ำนะครับ
ได้ ได้สนุกอยู่
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดำน้ำเพราะว่ามันเป็นแผลอยู่เจอไอ้แมงตูดกระดกพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดู นี่ อันนี้เฉพาะด้านหน้านะดูด้านหลัง เห็นไหม เจอแมงตูดกระดกโหสุดยอดเลยผมเลยงดไว้ก่อนเราให้แผลแห้งก่อนแล้วค่อยลงน้ำช่วงนี้ก็ยิงบกไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับมีทั้งดำน้ำยิงปลาทั้งยิงบนบกนะครับ วันนี้ก็ยิงบกก็ผลงานก็อย่างที่เห็นครับ เยี่ยม เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย นี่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 ปลาคอใหญ่ จักเกอร์ โลกว่าสั้นโลกว่า